ผู้จัดเองมีกิจกรรมพิเศษหรือมีความพิเศษอะไรที่มอบให้กับผู้เข้ามาร่วมวิ่งบ้างรวมถึง ผู้ติดตามนะ
ก็แน่นอนเราก็ยังคงเก็บมาตรฐานเดิมในเชิงของทั้งอาหารทั้งแสงทั้งเสียงทั้งความพร้อมของจังหวัดทั้งความพร้อมของฝั่งผู้จัดของผมอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่มีเพิ่มเติมมาก็อาจจะได้ทราบถ้าได้ชมการแถลงข่าวเรื่อง การเปลี่ยน ใช้คำว่าการเปลี่ยนทิศทางในการเราจัดการแข่งขันนี้ โฟกัสสำหรับ นักวิ่งไทย ในประเทศมากกว่าดึงดูดนานาชาติเข้ามาแล้วครับ อย่างที่คุณพ่อท่านประธานได้แจ้งไว้ก็มีกิมมิคใหม่เช่นของนักวิ่งคนไหนที่ท่านไหนที่ได้วิ่งจบระยะฟูลมาราธอนมีสิทธิ์ได้ลุ้นลอตโต้ไปถ้าสามารถสมัครได้ไปเราสนับสนุนไป แข่งขันต่างประเทศที่โตเกียวมาราธอนนะครับหรือว่านักวิ่งหลายระยะที่จบก็จะมีเซตรางวัลไว้50รางวัลต่อระยะในการได้เงินรางวัลสด ที่เราพยายามทำก็คือเราอยากผลักดัน นักวิ่งไทยครับวงการไทยให้มันเดินให้มันโต ก็เต็มที่ครับหวังว่านักวิ่งทุกคนที่มาจะได้ สนุกทั้งการวิ่งและทั้งสนุกในการเที่ยวจังหวัดและได้ของที่ระลึกได้อะไรความทรงจำอะไรใหม่ๆกลับไปกับ ตัวเองไปบอกคนอื่นต่อด้วยครับก็ ฝั่งผมก็ work in progress เสมอครับพยายามพัฒนารายการให้ทุกคนได้มีความสุขมากขึ้นมีอะไรใหม่ๆมากขึ้นแต่ว่า เต็มที่ครับก็หวังว่าได้เจอหน้าใหม่ๆและหน้าเดิมครับบุรีรัมย์พร้อมต้อนรับเสมอ